ที่ประพฤติธ,ธรรมที่ปฏิบัติทรรมไม่ใช่อยู่โน้นไม่ใช่อยู่นี้อยู่ที่กายกับใจไม่ไปอยู่ที่ตำราไม่ไปอยู่ที่ตัวหนังสืออยู่ที่กายที่ใจที่เราทุกส่วคนนั่งอยู่เดียวนี้ก็คือนั่งตัวธรรมะอยู่ก้าวไปก็เป็นธรรมะนั่งอยู่ก็เป็นธรรมะนอนก็เป็นธรรมะ ก็คือมีกายกับใจประจำตัวอยู่แล้วไม่มากตอนนั้นจะมากก็คือใจมันหลงอารมณ์มันก็สืีสาวสามอารมณ์ไปปรุงไปแต่งไปมากไปหลงพวกเราทั้งหลายนั่นก็ไปกำหนดของนอกตายนอกใจเราเช่นว่าไปติดอยู่ในสภาวะอันหนึ่งหนึ่ง เป็นแบบรูปรู้เสียงดินรถเป็นต้นมันเป็นอาการออกจากตายมันเป็นอาการที่ออกจากใจใ้ความเป็นจริงแล้วการประพฤติไม่ยืดยาวเมื่อเราอยากจะประพฤติที่ธรรมะที่ตรงไปตรงมาแล้ว ให้เราทั้งหลายเอาใจพิจารณากายเอากายเอาใจนี้มาพิจารณากายมาฝึกใจนี้ให้มีความสงบให้เกิดปัญญาเช่นว่าเรามานั่งกรรมาฐานกันให้จิตสงบความว่าจิตสงบนั่นก็คือจิตไม่ค่อยวุ่นวายเช่นเรามาวัดองประโภงวันนี้ เป็นกายวิเวกเมื่อเรามานั่ง่ทติกายวิเวกนี้จิตใจเรามังก็แปลกขึ้นมาแล้วจิตใจก็พลอยสงบไปด้วยจิตวิเวกนี้มันก็พลอยจะตามไปพอเราวิเวกทางกายมาพาอสมควรนั่นเสียงรถเสียงเรือเสียงสัตว์เสียงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รบกวนเราก็มีความรู้สึกสบาย เช่นว่าโยมที่มากลาบน้กตาลวันนี้ยิ่งอยู่ในเมืองใหญ่ยิ่งอยู่ในที่เจริญมีทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อหากมาถึงวัดหนองประโคงแล้วก็จะมีความรู้สึกเปลี่ยนหรื่อนเปลี่ยนออกเปลี่ยนความวุ่นวายออกเปลี่ยนความยุ่งยากออกก็เพราะกายมันออกมาสู่ป่า แล้วจิตมันก็คอยสงบไปด้วยนั่นเองที่นี่เมื่อ,อารามาฝึกจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นที่ใจก็เอาใจนี่มาพิจารณากายใจที่มีปัญญานั่นแหละปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละกับใจนั่นแหละ เพราะว่าใจของเรานั้นมันได้ผลิผลแล้วมันสะอาดแล้วตัวสะอาดของจิตใจนั้นมันเกิดขึ้นในใจเดียวว่าตัวปัญญาเมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นในใจก็เดียวการฝึกใจเมื่อเราได้ฝึกใจให้สงบให้สะอาดปัญญามันก็เห็นชัด แม้จะมาทีนาเกสาโลมาณขาพันตาตะโจซึ่งเป็นของปลอมๆนี้ที่เราเรียกว่ามันสวยงามเป็นแก่นเป็นสารนี้ถ้าปัญญาทึบปัญญาไม่เกิดมันก็เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสารละเป็นความจริง ไอ้ความเป็นจริงสิ่งทั้งหลายนี้สัพท์จะว่ามันเป็นธรรมธาตุเท่านั้นสิ่งที่เป็นธรรมธาตุนั้นมันก็มีกฎมีกฎของธรรมธาตุมันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไปธรรมธาตุอันนี้ไม่ใช่สัตว ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแต่พวกมนุษย์ชาวมนุษย์เราทาั้งหลายมาเห็นอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตเนตเป็นเราเป็นเขาไอความเป็นจริงอันนี้มันเป็นของปลอมไม่ใช่ความจริงไอความจริงของมันก็คือธรรมชาติที่มันเกิดเป็นแล้วมันก็แปรไปเปลี่ยนไปตามสภาวะของมันผลที่สุดก็หายไป เานั้นร่างกายที่เราอยู่นี้ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเท่านะถ้าเจ้าของบ้านหนีจากมันแล้วบ้านหลังนี้มันก็เศร้าสูญสุกระปรกผลที่สุดมันก็พังไปมีแต่เครื่องอุปกรณ์อะไรๆเท่านั้นนะบ้านไม่มีแล้วาร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้เมื่อเราอบรมให้ปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนี้ เราจะเห็นร่างตายนี้เหมือนกับว่าบ้านหลังหนึนห่งเท่านั้นตัวจิตของเรานี้ก็เสมอว่าเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ตัวกราวต่นนั้นเราก็เคยเห็นกันอยู่ไหมแล้วว่าเมืองนอกก็ดีเมืองไทยก็ดีทุกๆเมืองทุกๆบ้านเห็นบ้านก็เจ้าของบ้านแยกจากกันไหม ผลที่สุดแล้วบ้านมันกะแยกจากเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมันกะแยกจากบ้านไปผลที่สุดตัวเราที่เรียกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่มีสาร,ระอะไรมากมายไอ้บ้านที่เราอยู่นั้นก็ไม่มีสาร,ระอะไรมากมายที่สุดจบของมันแล้วมันก็ละลายไปทั้งหมดทั้นั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นดินก็เป็นดินไปสิ่งที่เป็นน้ำก็อเป็นน้ำไป สิ่งที่เป็นไฟมันก็เป็นไฟไปสิ่งที่เป็นลมมันก็เป็นลมไปนี่ฉะนั้นพระบรมศาสตราท่านจึงให้รับพิจารณาให้หาเกาะกำบงังให้เห็นก้อนอัตตาอันนี้เป็นอนณาตาแต่เราชาวพุทธทั้งหลายผู้ไม่รู้ซึ่งถึงธรรมะก็เห็นอนณตตาอันนี้ว่าเป็นอัตตา ว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขาแต่ความเป็นจริงนั้นไปหยิบเอาอนัตจามาเอาของที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีความมีบัตแตกแยกออกไปแล้วคู่ที่เข้าใจผิดนี้ก็เป็นทุกข์ว่าอนั้นเราหายแล้ว อน,นั้นเราตายแล้วเชนนี้เป็นต้นเพราะอนันนเป็นเป็น,ปน,ปนอนัตตาอนัตตาคือไม่ใช่ตัวเราที่เรียกว่าตัวเราหรือของเหล่านี้เป็นเพียงแต่ว่าสมมุติสมมุติว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราเมื่อเราพูดทางปรมัติ เมื่อเราได้อบรมจิตให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเพียงศักว่าบัธรรมธาตุเท่านั้นไม่อยู่ใต้อำนาจของใครมันมีอำนาจเฉพาะตัวมันเองจะไปมันก็ไปมันเองจะมามันก็มามันเองธรรมธาตุอันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของถ้าใครไปตั้งใจว่า อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเป็นเจ้าของในของสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนั่นมันก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ธรรมะอันนั้นจึงเรียกว่าอนัตตาอนัตตานั่นคือมันฝ่าฝืนม,มันฝ่าฝืนทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่าฝืนจิตใจบุคคลผู้ที่มีอุปทานมั่นหมายว่าตัวเราและว่าของเราฉะนั้นธรรมธาตุนนี้จึงเป็นไปตามธรรมธาตุไม่เป็นไปตามความยึดหมายยึดมั่นของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อหากว่าพระโยคาวาจรเจ้าทั้งหลายได้มาพิจา,ยารณาทมที่จิตทำปัญญาให้เกิดที่จิตแล้ว จะไเอาจิตนี่พิจารณาตายเมื่อพิจารณาตายเห็นว่าแยกออกว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเป็นส่วนๆแล้วสัตว์บุคคลก็ไม่มีเพราะว่าไม่ใช่ก้อนอตตามันเป็นอนัตตาเสียแล้วเมื่อหากว่าสัตว์ตัวบุคคลไม่มีก็สัตว์ไม่ได้ตายคนไม่ได้ตายมนุษย์ไม่ได้ตายไม่มีใครตาย มีดินมีน้ำมีไฟมีลมพะชมปุงแก่ขึ้นแล้วมันก็ลายหายไปเท่านั้นเองใครจะดีใจข้าพเจ้าไม่รู้ใครจะเสียใจข้าพเจ้าก็ไม่รู้เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ใต้อำนาจของใครเป็นกฎที่ตายตัวทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคน มีอันเดียวเท่านี้เรียกว่าธรรมะเอโกธรรมโมธรรมอันเดียวสุโคสุโกขาวเป็นธรรมขาวเป็นธรรมสะอาดเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายจึงมีเกาะกำบังมีดินมีน้ำมีไฟมีลม มันแตกแยกขยายเป็นส่วนๆเท่านั้นเมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้ก้อนอัตามันก็หมดไปอนัตตามันก็ตั้งเป็นมาเมื่อเห็นข้อนอนัตตาแล้วเราก็เห็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกอนัตตาเป็นของไม่เจตตัวต้นเทปทูดนี้จึงสูง่งในทางพุทธศาสนานี้ให้มนุษย ค้นจากความเปิดแกเกตายคือเห็นสภาวะตามเป็นจริงเป็นสักว์แต่ว่าดินสักว์แต่ว่าน้ำไฟรมมันแยกเป็นส่วนๆเท่านั้นหาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มีฉะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเร็วเข้าจะต้องมาจินากายกับใจเพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุ ถ้าใจมีโมหะคือความหลงมันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเห็นชอบถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีปรรัญญาความเห็นชอบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้นมันไม่เป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรของในโลกอันนี้เป็นอยู่เาตามสภาวะอย่างนั้น ไม่ให้โทษของใครไม่ให้คุณใครที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้นที่บสิงทั้งหลายเรานี่ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้นเพราะสิ่งทั้งหลายเรานี่ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้จึงตามแนะนำท่านสอนมนุษย์จัทั้งหลายทั่วโลกนันนีให้พ้นจากวัฏสงสาร รังนั้นขอโยมซึ่งมานมาสการในวัดหลวงประพง์วันนี้อยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมะให้กระทัดรัดสั้นเขา้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติด,ดูกายกับใจเอาใจไปดูกายก่อนจะเอาใจไปดูกายดีได้ก็เพราะว่ามาฝึกใจอย่างมานั่งกรรมาฐานวันนี้ ทึกใจทำจิตใจให้สงบเมื่อกิตสงบพยายามทำไปเรื่อยๆไปเมื่อจิตสงบปัญญามันก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดจิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริงเห็นอนิจจังเห็นถูกขังเห็นอนัตจา เมื่อเห็นอนิี้จังโกขังอนนตจาในจิตของเจ้าของจิตนี้มันก็สมมติว่าจิตใ้ความเป็นจริงมาจิตนี้มันคืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรสมมติว่าจิตเท่านั้นกายนี้มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็สักว่าจะต,ตายเท่านั้นถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้ว จงมาพินาย่ที่กายเอาใจนี้มาพีนายกายก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่กายเห็นไหมร่างกายเรานี่เห็นไหมผมมันดำแล้วมันก็งอไปขาวไปขนเกิดได้มันก็ร่วงไปเล็บเกิดขึด้นมาแล้วมันก็ร่วงไปหายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่คงเส้นคงวา จะเอาจริงเอาจรงก็มันไม่ได้จิตนี้กเหมือนกันบางทีก็อยากไปทางโน,น้นไปโน้นแต่ก็อยากมานี่มานี่ก็อยากไปโน,น,น,น้น,น,นบางทีก็อยากเลยมากเมื่อยากเลยมากก็อยากเลยน้อยเมื่ออยากเลยน้อยแล้เขาอยากเลยร้อนอยากเล้เย็นทุกอย่างสะรพรับเรื่องจิตเรื่องจิตอันนี้มันเรื่องอันนีจ,จังคือมันไ็นของไม่เที่ยงไม่คงเส้นคงวา นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจริงดีว่าธรรมะอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่จะอยู่ที่อื่นไม่ใช่สุขอยู่ที่อื่นมันสุขอยู่ที่ใจทุกทุกอยู่ที่ใจดังนั้นทำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจึงจับเอาฐานสองอย่างนี้คือใจกับกายนี้เป็นฐานพิจารณาทุกชาติทุกภาษา นั่นเองทุกศาสนาทุกระธิก็คือหาความจริงไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เองไม่ใช่อยู่ที่อื่นไอ้ความจริงนั้นไม่อยู่กับระิเนี่ระทีนั้นไม่ใช่สัจธรรมสัจธรรมไม่ใช่ระทิสัจธรรมก็คือความจริงตรงไปตรงมาเช่นร่างกายของเราเกิดมาแล้วแก่ก็บตาย ทุกทุกๆพบชาติเป็นอยู่อย่างเนี้เป็นต้นทีนี่เมื่อพุทธบริษ,ษัททั้งหลายเนี่ยมาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็นเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นประจิตเป็นของไม่แน่นอนเห็นกายที่มันขยายตัวมันไปไม่แน่นอนพูดง่ายๆเช่นเราทุกคนนั่งอยู่ในใน,ใน,ใน,ในี้ ก่อนเกิดมาเป็นเล็กเป็นเด็กที่เกิดมาต่อมันโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปได้ดไปอันนี้เขาก็เป็นไป,นปนตามสภาว่าของเขาไม่อยู่ใต้อำน,นาจของใครแต่นั้นเนี่ยอดังนั้นพุทธศาสตร์นาจึงสอนในประชาชนทั้งหลายสอนใจเจ้าของฝึกใจเจ้าของให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วมันจะเห็นจิต ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัล้ะก็จะเห็นตายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัจเมื่อเห็นตายก็จิตไม่เทียงไม่แน่ไม่นอนแล้วอุปทานจะไปยึดมั่นถือมั่นในกายกับใจนี้มันก็ไม่มีถ้าปไปยึดมันก็เป็นทุกข์มันก็เป็นภพมันก็เป็นชาติเมื่อเห็นแน่ชัดลงไปแล้ว อุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี้ก็หายไปจืดไปจางไปไอ้อความบุ่นบายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทําให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์พเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นพอเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราบรรลุในธรรมะในกายในใจของเจ้าของเราก็เห็นกันง่ายว่า ไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็เกิดเพนที่ใจเราเนี่เมื่อกายเป็นทุกข์มาเมื่อกายเป็นดวทนามาใจก็เป็นดวทนาาไอ้ฉะนั้นความสุขความทุกข์อันเนี้ยมันไม่พ้นจากกายกับใจฉะนั้นธรรมะอยู่ที่ใจกับกายพระบรมศาสดาของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ให้นั่งสงบ นั่งกรรมฐานเพื่อฝึกใจของเราให้สะอาดเมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันไม่เที่ยงเห็นกายนี่ว่ามันไม่เที่ยงสักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไปยึดมั่นไม่ถือมั่นแต่ว่าเราทรงมันไว้อย่างจะมีบ้านหลังหนึ่ง ก็ไม่ใช่บ้านของเราแต่เราทรงไว้เราไม่ไค้ทำลายมันร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราแล้วก็ทรงมันไว้ให้ข้าวปลาอาหารมันกินให้น้ำมันกินให้น้ำมันอาบแต่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเรียกว่าทรงไว้ทรงไว้ตามสภาวะ เมื่อถึงคราวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชา,าติมันเราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วยมีดินน้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้นถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้น้ามาก็คือกายกับใจอย่างนี้โดยโยมทั้งหลายก็จะเห็นประจักษ์ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นยังไงก็ต้องรู้จักเมื่อรู้จักแล้วมันแน่นอนตรงนั้นเนี่ย มันเป็นของในเที่ยงเป็นของไม่แน่นอนเมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกิดวิปิธาความเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานีจิตใจเกิดนิพิธาเบื่อหน่ายเมื่อความเบื่อหน่ายในรูปกะนามหรือกายกับใจนี้นะเออมันก็หาทางออกหาทางออกออกทางคนทุกข์ เปรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรงนกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็ภาวะกระานริ่นลนมันก็พยายามลิ้นลนจะออกจากกรงนั้นเบื่อกรงเบื่อที่อยู่ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบายนี่เพราะมันเบื่อกรงที่มันกักขังมันไว้ จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใดเมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในรูปในนามนี่แล้วมันก็พยายามพิจารณาให้ออกจากวัตสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดได้มก็ตายอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีกฉะนั้นใจของท่านจึงเบื่อหน่ายจากวัตสงสาร เบื่อหน่ายในการกระทําดีเบื่อหน่ายในการกระทําชอบเบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียดเบื่อหน่ายในความรักสวยรกงามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลายเบื่อหน่ายในสภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกําหนัดไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียด ทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้นอืไม่ไปไม่มาอืมรีาจิตอันนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลังแล้วจิตนี่ปล่อยวางกายใจเรียกว่าปล่อยวางนามรูปวันนี้เพราะเห็นนามรูปวันนี้มันปินโทษมันป็นทุกข์เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้อืเพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากความต่งสงสารอันนี้ พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามัน,นี้มีความสุขขึ้นมาก็สักว่าจะสุขมีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าเตวีเอว่า,ต,วา,ต,วาต่ทุกข์เท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเห่น,นี้มันก็เป็นนันว่าเรื่องพุทธศาสนาที่สันสอนมาเอโกธรรมโอจบลงตรงนี้มิฉะนั้นขอคณะโทษท,ทั้งหลายเนี่ย จงเอาไปพิจารณาจะถูกหรือผิดนั้นก็เอาไปพีนาก่อนจะเชื่อดอไม่เชื่อนั้นก็เอาไปพินาาก่อนพระผู้ทรงทรนว่าผู้มีปัญญาแล้วย่อมรับฟังผิดก็ย่อมรับฟังถูกก็ย่อมรับฟังเพื่อประับปัญญาดังนั้นวันนี้เป็นวันที่สุด้ายในของการที่เข้ามานวมตสการในวัดนวโมหงวันนี้ ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะจากเ,าเมืองไทยไปแล้วฉะะนั้นคำขวัญดธรรมะเทียจตมาให้ไปนี้ก็ยงเป็นปัจจัยให้คณะทูตทั้งสองนี้ไปพิจารณาให้เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมะซึ่งสันติธรรมในบวร,บร,บรพุทธศาธสานาต,ะต,ะต,ะตะลอดกาลนาน ตอนนี้จะให้พระสุนิโทอธิบายให้ฟังพอสมควรอธิบายเรื่องพูดทั้งสองหนึ่งเรื่องพูดในโลกอันนี้เรื่องพูดของประเทศต่างประเทศนี้สองรื่องเรื่องพูดของพระพุทธเจ้าของเดียวเทวทูดอน,นั้นให้พ้นจากประสาสงสารต่อไปนั้นพูดถึงการปฏิบัติให้มันกระทัดรัดง่ายไป ก็คือให้เอากายกับใจอันนี้เป็นฐานพิจารณาก็จะเห็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่นานให้มีความเพียรให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสมาธิแล้วก็ให้มีปัญญาคงบรรลุซึ่งธรรมะอันนี้ได้ตามความปรารถนา